สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ มากินส้มตำกัน ตำแตงใส่ถั่วคุณผู้ชม กับขนมจีนนะคะ ผักแล้วก็กุ้ง มีผีพรายอยู่แถวนี้ด้วยเด้อ อันนี้ไม่สุกก็เอาไปใส่อันนี้ได้อีกลูก ใส่ไมโครเวฟ เวฟได้ อันนี้ก็ไม่รู้จะเรียกว่าข้าวแลงหรือข้าวเที่ยงหรือข้าวอะไรข้าวเช้าหรืออะไรก็ไม่รู้
ข้าวเที่ยง
เพราะว่า ฝนตก อากาศอึมครึมทั้งวัน ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ นอนกกผ้าห่มอยู่ ทั้งวัน เอาขนมจีนไหมลูก
อืม
อากาศเย็น
มิชัวก็นอนอยู่ในบ้าน
ทุกคนก็กกผ้าห่มมุมใครมุมมัน
ทุกคนอยากดูมูมิเชลไหม
ไม่ค่ะ
ไม่อยากเหรอ
ใช่ไหมคะ ขอกินก่อน กุ้งไม่สด แกะเละ
เพราะมันติดเปลือกไง
อืม เขาเรียกกุ้งไม่สดลูก
แล้วเพราะมันติดเนื้อ
เพราะว่าถ้ากุ้งสดมันจะปอกง่าย มาค่ะ คลิปนี้ลงตอนไหนก็ รบกวน น้ำลายทุกคนที่ได้เห็นนะคะ อืม เดี๋ยวขนมจีน เอาลูก เผ็ดไปหน่อยนะลูกเพราะว่าแม่อยากกินเผ็ด ไม่สบายคุณผู้ชมเป็น ปวดท้องเมน มันมาอีกแล้วทุกเดือน เมนมาทีไร นอนสมทุกที แซ่บลูก กินอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากินกับแม่เนาะ
กินอร่อยกับทุกคนเลย กินทุเรียนกินอร่อยกับน้ำพร
ทุเรียนเหรอลูก
อืม ยังไม่เคยกินทุเรียนอร่อยกับแม่เลย
<laughs> เดี๋ยวได้กิน coming soon โอเค โอเคไหม
ทุเรียนที่กินอร่อยกับแม่ก็กินแต่ที่มันเละๆอะที่ไทยอะใช่ไหมล่ะตอนนั้นอะ
แซ่บบ่ มาเด้อค่ะ ผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวก็มากินเด้อ มากินนำกัน ข้าวแลงตำบักหุ่ง โอ้ยบ่แม่นตำแตง ใส่ถั่วฝักยาว กุ้ง เผา มื้อนี้สิเว้าอีสานให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย แซ่บบ่ลูก
แม่ไม่กินหัวมัน
ไม่กินค่ะ
อร่อยจะตาย
ฟ้าใสมักหลายมักหัวกุ้ง แม่บ่มักซื่อๆ กุ้งแกะยากยากว่าซั่น กิน ทั้งเปลือกเลยบ่
ไม่ กินน้องเปลือกยิ่งไม่อร่อย ก็เปลือกมันแข็ง
เสียเวลาแกะกุ้งอะนะ คนก็หิวเนาะ เฮ้ย กุ้งอเมริกาบ่แซ่บเท่ากุ้ง เมืองไทยพี่น้อง เพราะว่าอัน อันที่โคโลราโดนี่เขา อยู่เป็นเมืองภูเขาบ่มีอันทะเลค่ะ
ที่อเมริกาก็อร่อย
อืม ถ้า ถ้าเป็นเมืองใกล้ทะเลอะเนาะ
ใช่ไง ที่อเมริกาอร่อย
สองคนแม่ลูก อยู่ชุดนอนอยู่เลย แต่บ่มีผู้ใดเปลี่ยน บ่ายสามกว่าแล้วค่ะ จะสี่โมงแล้วค่ะ สี่โมงแลง ใส่ชุดนอนกันอยู่เลย
ปกติแม่ก็ ใส่ถึงดึกเลย เข้านอนแล้วค่อยไปเปลี่ยน
เอ้า กุ้งยังไม่ตายอ่ะลูก
วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เชื้อโรคหยุด
วันอาทิตย์สโลกหยุดว่าซั่น
วันเสาร์อาทิตย์
มันปิดมันบ่ลูก
มันหยุด
มันหยุด ผักชี ใส่แห้ง
ในมือจับเลยขี้เกียจไปเอาช้อน
อืม บดมือเลยค่ะมื้อนี้ฝนตก หน้าร้อนฝนตกสิเนี่ยก็สิสิเย็นค่ะ อากาศสิเย็น ออกไปไสบ่ได้ ไปใส่ลูก เผ็ดเดียว กินทั้งวันวันนี้ อยู่จะในบ้านก็บ่ได้ไปใส่ก็กินกรด กินไปเถอะลูก กินอย่างได้ก็กินไปเถอะ
ใส่ไฟอะไร
เอ่อสี่ร้อยสี่ร้อย
ไม่ใช่
อืม
ไม่เหรอแม่ ต้องตัดไหมอะไรแบบนี้ออกก่อนไหม
อืม
ใส่ไปเลยเหรอ
อืม
เปิดไฟเท่าไหร่
สี่ร้อย น้ำจีนมาลูก น้ำจีนปะ
เผ็ดเนาะ
อืม
กี่นาทีเนี่ย ไส้กรอกวุ้นเส้น
สี่สิบห้า หอม ผักหอม ผักหอมจิ้มกับไอ้ส้มตำแซ่บดีว่ะลูก
อืม เรียกต้นหอมใช่
ต้นหอมอ่ะ
กุ้งแห้งมาก
อืม
Oh, there's a cat under there. <laughs>
<laughs> He want to play.
You wanna be under there? You wanna get under there? Yeah, he wasn't happy. He would get out. Now he's happy. <laughs>
มันจะอะไรนะไส้กรอกมันจะ
Hmm?
กำลัง ให้มัน
Yeah, I saw that. I'm hungry.
Oh, you hungry again?
Yeah.
Okay.
Those wings weren't enough again. I don't know why. Feeling weird today. Not normal.
อืม
ก็เพราะว่าฝนไง
Okay.
แล้วลงมาแล้ว
ลงมาทำไมล่ะ อุ่นสบายไม่ใช่เหรอไม่โชว์
เร็วด้วย
อืม
เห็นมิโชหนาวก็เลยห่มผ้าห่มให้
มันก็ชอบใจใช่ไหมลูกไง
<laughs> อ่าไม่ออกมาเลย
Mm.
มันต้องหาก่อน
ผักสลัดเนาะจะขมได้ไงมันหวาน
เอาเรียนดู ได้เลย
Little tiny lettuce leaf.
อืม
เล็กมาก
<laughs> Like the heart of the lettuce.
อ่า
I bet you could plant it and it would grow again.
อืม
เฮ้ย
Yeah,
อืม
absolutely.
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 กินหมดเลย
อืม
ไม่ให้ปลูกหรอก
แม่ชอบ
เราจะทำ
อะไรคะ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
กล้วยแขก
กล้วยแขก แล้วก็มีกล้วย แล้วก็มีกล้วย กล้วยไทยอะเนี่ย ตอนแรก เขาจะทำเป็นกล้วยอะไรนะ
บอกแม่ว่าจะทำกล้วยฉาบจนกระทั่งแบบนี้
มันสุกแล้ว
มันสุกแล้ว
คัด คัดหรือยัง ยังไม่คัดเหรอ
เอาคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อน
คุณผู้ชมคะ วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คัด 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 คัด